เกาหลีใต้ประเทศที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วจนขึ้นแท่น1ใน4เสือเศรษฐกิจแห่งเอเชีย แถวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับโลก แต่อีกด้านหนึ่งการแข่งขันอย่างขับเคี่ยวทำให้บรรดาคนรุ่นใหม่ต้องอยู่ภายใต้แรงกดดัน และหลายคนต้องหันไปพึ่งพาร่างทรงมากขึ้น อีคยองฮยอนวัย 29 ปีมีฉายาว่าเอกิซอนยอหรือนางฟ้าองค์น้อยครับ เธอใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการให้ความรู้แก่กลุ่มคนรุ่นใหม่ในเกาหลีใต้ เกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณ เพื่อดึงดูดลูกค้าที่มีทักษะความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยี มีข้อมูลที่น่าสนใจจาก Google Trends พบว่าคำค้นหาเกี่ยวกับร่างทรง และการทำนายโชคชะตาในเกาหลีใต้ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนับตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมาบน YouTube ขณะที่คลิปวิดีโอบน TikTok ของร่างทรงที่สวมใส่ชุดฮันบก และให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆ ก็ได้รับความนิยมในการรับชมเป็นวงกว้างจากผู้ใช้งานเช่นกัน แม้กระทั่งภาพยนตร์เหนือธรรมชาติอย่าง Exhuma ที่นำเสนอเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำ ก็ขึ้นแท่นภาพยนตร์ยอดนิยมในเกาหลีใต้ ที่ได้รับเสียงตอบรับจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ วัยประมาณ 20-30 ปีได้เป็นอย่างดี 300,000 ถึง 400,000 คนเป็นจำนวนร่างทรงจากการประเมินของกระทรวงวัฒนธรรมเกาหลีใต้เมื่อปี 2022 ครับ แม้ว่าเกาหลีใต้ใต้เงาของปักจุงฮีผู้นำเผด็จการในช่วงทศวรรษที่ 1970 เคยพยายามกวาดล้างกลุ่มร่างทรงให้หมดไป เนื่องจากร่างทรงถูกตราหน้าให้เป็นกลุ่มคนลวงโลก แต่น่าสังเกตว่าปัจจุบันอาชีพนี้กลายเป็นที่ต้องการของคนทุกกลุ่มในสังคม ตั้งแต่นักการเมืองไปจนถึงคนทั่วไปที่มาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ ตั้งแต่การลงทุนไปจนถึงการมีลูกครับ อาชีพนี้ยังไม่ได้รับการควบคุมในเกาหลีใต้นะครับ เนื่องจากไม่มีใบอนุญาตหรือใบรับรองอย่างเป็นทางการ แต่ร่างทรงกว่า 300,000 คนไปลงทะเบียนเป็นสมาชิกของกลุ่มตัวแทนร่างทรง 2 กลุ่มหลักๆ ขณะที่การให้คำปรึกษาก็มักจะมีค่าใช้จ่ายสูงเฉลี่ยอย่างน้อย 100,000 วอน หรือไม่ต่ำกว่า 2,700 บาทต่อการให้คำปรึกษา 1 ครั้ง ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นยุนซอกยอหรือพักกึนเฮต่างก็เคยเผชิญข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการพัวพันกับร่างทรงทั้งสิ้นนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ผู้บริหารค่ายเพลงชั้นนำที่ต้องออกมาปฏิเสธกระแสข่าวเกี่ยวกับการขอคำปรึกษาจากร่างทรงเพื่อมาใช้ตัดสินใจทางธุรกิจด้วย แม้ว่าการขอคำปรึกษาจากร่างทรงอาจจะมีความเสี่ยงทำให้กลุ่มคนเปราะบางถูกหลอกลวง หรือต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในราคาที่สูงลิ่ว แต่การขอคำปรึกษาในลักษณะนี้ก็ยังเป็นทางเลือกในการปลอบประโลมจิตใจของคนที่มีเรื่องทุกข์ร้อนไม่สบายใจในเกาหลีใต้กันต่อไปครับ